เย็นอีกแล้วท่านผู้ชม มาอีกแล้วสีพายชุดนมกล่องนะครับ
គេតាមคำนวณตัวตมัดแคบไป กินย่วงตาม12 บาท ហើយចង់បាននេះនោះ ចង់បាននេះនោះចាំផន
ឡើងមក
អមីទីមរីលិចទៀត
គឺនោះហើយប្រាប់ឲ្យ
จะไปต่อไหมจะไปต่อไหมล่ะ โอเคไปต่อเนาะ ไป
ลองพักเงินหนู
พักก่อนก็ได้งั้นอ่ะ
เราเรียนตัวพักนะ
พักก่อนก็ได้มาลูกลงมา
แรงก็มาดอก
สองหรือสามเที่ยวแล้วนี่
เอ้ยลิก สราตึสราตึ
จะดาตัวก่อนแล้ว
จ้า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 
ใช่ โอเคตอนนี้กำลังเอาน้ำออกจาก เรือก่อนท่านผู้ชม เพราะน้ำมันเข้าไปทำให้มีน้ำหนักเยอะ ทำให้เรือล่มได้
รสีบาท
เรือหายไปลำหนึ่ง
กินตะมันอยู่ เดี๋ยวเราตรูมือน้อง
มันแล้วสามเที่ยวแล้วนี่ มันขับได้สามเที่ยวแล้วนี่
มาเนี่ยจ่อมาเนี่ยนี่ ตัวนู่นซอตะปิก
เรือมันรั่ว <coughs> เรือมันรั่ว
เฮ้ยมือกระบาลพอง เรือแรงมันลิกลิกแต่แรง
ไม่ท่วมหรอกมันได้ไหมกี่คนแล้วนับสินับสิ ตะวันจะมืดอีกแล้วท่านผู้ชม ดวงอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินอีกแล้ววันนี้นะมืดอีกแล้ว สลัวสลัว
งอบางบ้านเนี่ยนี่
ฮะ ใหญ่โอ้ยมัน จะมอยน้ำครูดำเชอมีมาจับมีมาจับมีมาจับ ลื่นลื่นจองแข่งที่โดย
ฮะ
ยังเลย กลับมาแล้วคนหนึ่ง มาแล้วเร็ว จะตกดินแล้วดวงอาทิตย์น่ะ
เอ้ยอมเอ้ยอมไป ก้มเลย
ตอนนี้กำลังยกเรือ สักทองนาวานะครับ ลงสนาม ซ้อม
ประกอบเบิ้ลประกอบเบิ้ล
เอาวัดชุดนี้ผมใจอย่าบาส้มจะเด้อ
เอาเด้อ
<laughs> นอระวัง ถ้าบ่อยมากตอนนั้นแต่ไม่มาแต่ไม่มา มันลึกตรงนั้นน่ะ
เอารถลิงรถลิง
กำลังยึดไอ้นั่นหน่อยยึดให้มันแน่นนะครับสลิง เพื่อจะยึด ให้เรืออยู่ในคงที่และระดับสัดส่วน นั่นจมอีกแล้ว
ไปจ้างมูอมตัวนี้เออมาจ้างมูกันใส่
พวกเด้อบนเพื่อน
มันก็เราจะจง
ตัววี
เอ็กซ์ร้อย
โน ไม่ทันมีจังหวะจังหวะ
จังหวะ
นี่อยู่ที่อยู่จังหวะกัน
ไอเราทั้งแน่เลยเด้อ
ไปไงละ
นางไหนแม่นางไหน
วัด
ดวงอาทิตย์ตกดินไปแล้วท่านผู้ชมเรียบลานเรียบลานลับไปแล้ว
คุยแตร
<laughs>
ได้
ไป
เราเริ่มมาเลย วัดไอ้ซ้ายด้วย เล่นเก่า
เปลี่ยนไปซ้ายวัดซ้าย1 2 3
วัดอมซ้าย
เราเปลี่ยน2เปลี่ยน3
ได้บ่ได้ นออูแม่มจบ
มันเกินหรือเปล่า
สิบโคสิบโค อันนี้เฮ้ยบอกอาบัตอมกันนะมินซ้าย แหมเมื่อกี้มึงก็อยู่ขวานะ เอาสิบโคช้าๆไม่ต้องเร่งเออ เอาลงไป ลงไป
ลงแล้ว
โน่นี่โน่ใบจม
ไปแล้วท่านผู้ชมเรือ สักทองนาวาไปแล้วไปที่จุดปล่อยแล้วล่ะครับ
Jamu. Ya. Momo. No. Yang jatuh.
มาให้ลงครบ มันมาแล้วน่ะ เรือของ บ้านยางเก่าน่ะ ชื่อเรือว่าสาวสวยตะเภาแก้วนะครับ
หมวกกูอยู่บ้านมึงบอก หมวกกูอยู่บ้านมึงใช่ไหม
โอ้ยอย่าเป่า โอ้ยสู้
เจ้า
สดาสดาตะเลย เนี่ยสดา
ตัวอารามันสดา
เบตเลยบอกเบเลยบอก
อม
นี่เลย แม่เลย อ่ะเสือกร้อยละแม่เลยเฮ้ย โอ้ แม่เลย แม่ป่ะ เอาคิวสนะ อมโต้อมโต้ไปแม่
ไปแล้ว นี่ สักทองนาวากำลังมา เป็นเรือสักทองนาวาท่านผู้ชมครับกำลัง ไปที่เส้นชัยแล้วล่ะออกจากจุดปล่อยเมื่อสักครู่นี้เอง โอ้ส่วนเรือนี้ก็เช่นเดิมเช่นเคยเทพนิมิตนั่นเอง นะครับ <laughs> กำลังเคลียร์กันอยู่
ไอ้แป๊บว่าคิวกับตมูย่ำกับไอ้มือที ไว้เรือ
ไปกันเลย ไปแล้ว ฝีพายเทพนิมิตชุดนมกล่องนั่นเอง ไปที่จุดปล่อยแล้วท่านผู้ชมครับนะมุ่งหน้าไปแล้ว อ๋อวันนั้นตังเองกับตา20 บาทใช่จำได้ไหม เออไปลูกเก็บไว้ไปซื้อขนมกิน
ไปไปไป ไรตั้งจะติดจะบนตู้ไอ้
<laughs> ระวังให้ดี นั่นไปแล้ว ไอโคล่ามาเย็นเลย ออกมาแล้วท่านผู้ชมครับออกมาแล้ว ไปแล้วคงได้รอบนี้รอบเดียวที่นี้เที่ยวเดียวท่านผู้ชมเนื่องจากแสงไม่เพียงพอจะละเนื่องจาก ดวงอาทิตย์ตกดินไปแล้วแล้วก็บรรยากาศมืดค่ำก็ เข้ามาทดแทนบทบังความแสงสว่างเข้ามาแทนที่ นะครับก็เลยเหลือภาพสลัวสลัวไม่สามารถได้ภาพที่ ชัดเจนก็เลยก็ต้องขอเก็บภาพบรรยากาศ ยุติการถ่ายคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเด้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเป็นอย่างยิ่งนะครับผม นะครับฝากติดตามช่องดาร์ลิงสุรินทร์ด้วยนะครับ ไม่ได้ซ้อม ไปไห ไหนล่ะ อ้าว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว สวัสดีครับ
เรียน
โอ้ย
วับโจ
จอดเนาะ
ภาษาไทยแปลว่าดึง ตอนรับคุณผม จะว่าเลย
เต็มเที่ยวสั้นเต็มเที่ยวสั้น
โอ้มันนุ่มปุ่นเนี่ยตัว ปุ่นหมด
ปุ่นหนาว